สวัสดีครับ มาเจออีกครั้งกับกล้าไปเรื่อยนะครับ ผมมาอยู่ที่ True Stadium ครับ วันนี้กล้าไปเรื่อยมาดู FA คัพในระหว่างทีม True Bangkok United นะครับ พบกับ ทาง โปลิศ เทโร เสกชัยครับ แต่เสกให้ทีมเยือนสุดท้ายเป็นทางฝั่ง โปลิศ เทโรนะครับ ที่ ก็ ชนะทางด้านของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ไปได้นะครับ ที่สกอร์ 1-0 นะครับ เอวันโดยิงประตูชัยเป็นสำรองลงมายิงนะครับ ซึ่ง ก็ทำให้ ทรู แบงค็อก นั้นหมดลุ้นไปแล้ว 1 ถ้วยนะครับ นั่นคือ เอฟเอ คัพเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือแค่ฟุตบอลลีกตามบุรีรัมย์อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟุตบอล รีโวลีกคัพนะครับมาเจอขอนแก่นยูไนเต็ดในรอบ 16 ทีมต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์เล็กน้อยจากทาง โค้ชแบนธชตวัน ศรีปานแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันขำๆกันหน่อยครับว่าอาภัพจริงไหมอาถรรพ์หรือเปล่าที่ผ่านมาเข้าชิงเป็นอย่างไร ปีที่ลุ้นแชมป์ก็โดนแซง มากมายเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อครับ ไปเลยไปดูพี่แบนเป็นไงบ้าง แม่งเอ้ยจ่อยเลย
มันก็เป็นทุกทีมอะผมว่าใช่ไหม เราจะมามองว่าแบงคอก พึ่งผู้เล่นต่างชาติอย่างเดียวทุกทีมมันก็พึ่งผู้เล่นต่างชาติหมดแหละเพราะว่าไม่งั้นหลายๆทีมที่อยู่ในโซนอันตรายหรือผู้เล่นที่ทีมที่หวังลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยก็เติมผู้เล่นต่างชาติข้างบนกันหมดแหละเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่า ถ้ามีตัวต่างชาติ ที่อะไรอะ มีศักยภาพแล้วเราไม่ใช้ประโยชน์จากเขาให้เป็นประโยชน์มันก็ เปล่าประโยชน์ที่จะมีโควต้าต่างชาติถูกไหมทุกคนก็หวังจากโควต้าต่างชาติทั้งนั้นแหละที่จะมายิงประตูก็เราเห็นรายชื่อการยิงประตูก็โควต้าต่างชาติทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกทุกทีมแหละไม่ใช่เฉพาะแบงคอกที่ พึ่งนักเตะต่างชาติที่จะเป็น นำพาเพื่อทีมประสบความสำเร็จ แล้วก็เจดากรเองก็เป็นแบ็กซ้ายเบอร์2ของทีมเราซึ่งบาสก็ยังไม่หายเจ็บเพราะฉะนั้นก็เจดากรก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วล่ะเพียงแต่ว่าก็อาจจะ รอเวลาในความเชื่อมั่นมากกว่านี้ประสบการณ์มากกว่านี้ในการที่จะ เขาเรียกอะไร ยืนระยะในเกมรับที่มันมีความเขี้ยวของไทยลีกเพิ่มมากขึ้นเลยเขาก็เป็นดาวรุ่งที่ มีโอกาสพัฒนาต่อไปครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆครับวันนี้เพราะว่าจริงๆก่อนเปิดฤดูกาลแล้วก็เตรียมทีมมาตั้งฤดูกาลกับ squad ผู้เล่นที่เรามีนะผมก็มั่นใจว่า เราจะพาทีมประสบความสำเร็จในได้สักแชมป์หนึ่งแหละในปีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นข้ออ้างนะพอสถานการณ์นี้มันตัวผู้เล่นหลักเราขาดหายไปมันทำให้ ศักยภาพเราลดลงอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลก็ต้องขอโทษครับก็พยายามที่จะ เดินหน้าต่อในสองถ้วยที่เหลือเพื่อจะเอาแชมป์ให้ได้ครับก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับ บวกกับความ โชคดีด้วย เพราะจริงๆก็รูปเกมผมก็เป็นรอง แบงคอกก็แบงคอกก็ มีเกมรุกที่ดุดันอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ต้องชื่นชมลูกทีมนะครับ ที่ เหมือนวันนี้ทุกคนก็มีวินัยแล้วก็พยายามที่จะช่วยกันครับ
พี่อ้นครับชัยชนะนัดนี้มันจะเหมือนเปลี่ยนโมเมนตัมในลีกให้มันดีขึ้นไหมครับ
ก็หวังว่านะครับ เพราะว่าจริงๆ กับผลงานในลีกจริงๆเราก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราปลอดภัย แล้วก็เกมที่แล้วผมก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกัน ก็ วันนี้เราก็มี rotation นักเตะบางส่วนด้วยนะครับ เพื่อจะให้ พวกบรรดาผู้เล่นตัวหลักได้พัก แล้วก็เหมือนวันนี้ได้ผ่านเข้ารอบ แล้วก็คิดว่าพวกบรรดาตัวหลักก็ น่าจะได้พักสมบูรณ์สำหรับเกมหน้าที่จะเจอกับสมุทรปราการนะครับ ก็เป็นทีมที่สูสีใกล้เคียงอันดับใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็น3แต้มที่สำคัญที่เราอยากได้เหมือนกันครับ
นั่นเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของโค้ชแบนธชตวัน ศรีปานนะครับแล้วก็ผมแถมโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคไปหน่อยนึงด้วยเพราะว่าเขาพูดได้น่าสนใจเรื่องของการจัดทัพเพราะว่าเขาเองไม่ได้ จัดแบบ full team ก็เก็บไว้ใช้ในลีกเหมือนกันแต่พอดูครึ่งแรกแล้วดูสู้ได้ก็เลยครึ่งหลังใส่ตัวหลักลงไปเอวันโดรเองหรือคนต่างๆหลายคนที่ถูกส่งลงมาแล้วทีมดูจะดีขึ้นแต่ ฝั่งทรูแบงค็อกเองก็กลับมาไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เลยจอดป้ายไว้แค่รอบนี้นะครับของฟุตบอลช้าง เอฟเอ คัพซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทรูแบงค็อกพลาดโอกาสลุ้นแชมป์ไป1รายการนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกเลยว่าทรูแบงค็อกเองก็มีโอกาสใกล้แชมป์อยู่ 2-3 ฤดูกาลนะครับแต่ครั้งนั้นก็สุดท้ายก็แป๋วหมดถ้วยเดียวที่ทรูแบงค็อกได้แชมป์นั่นคือเป็นฟุตบอลใน เล่นฟุตบอล Invitation นะครับเล่นที่ต่างแดนแล้วก็ได้แชมป์มานั่นคือรายการที่จับต้องได้จริงๆของทรูแบงค็อกนะครับส่วนเล่นในเมืองไทยยังเป็นแค่พระรองอยู่นะครับทั้งฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเป็นรองแชมป์มีปีหนึ่งที่โดนบุรีรัมย์แซงขโยกแต้มรัวๆสุดท้ายจบที่ฤดูกาลนั้นแต้มห่าง10กว่าแต้มนะครับรวมถึงฟุตบอลที่ใกล้สุดคือแชมป์ FA คัพเมื่อปีหนึ่งที่สุดท้ายเนี่ยโดนสิงห์เชียงรายยิงไป4-2 ปีนั้นคือเป็นปีที่ทรูแบงค็อกมีผู้เล่นมีบรรดาซูเปอร์สตาร์ชั้นนำที่พร้อมไปคว้าแชมป์อย่างยิ่งที่สุดนะครับสุดท้ายทางมาโน่เองก็ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้วันนั้นเป็นการคว้าแชมป์แรกของสิงห์เชียงรายด้วยครับก่อนที่เชียงรายจะคว้าแชมป์บอลถ้วยมารัวๆกวาดแชมป์บอลถ้วยในหลายฤดูกาลแล้วก็ไปถึงฟุตบอล AFC Champions League ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ ต้องบอกเลยว่าทรูแบงค็อกเป็นเหมือนเป็นอาภัพเหมือนเป็นอาถรรพ์นิดนึงนะครับที่บอลถ้วยรายการนี้ยังไปไม่ถึงดวงดาวเสียทีแต่ยังมีอีก2รายการนะครับในปีนี้ก็คือฟุตบอลรีโวลีกคัพซึ่งในรอบต่อไปเจอขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็จะมีฟุตบอลในลีกเองที่ขับเคี่ยวกับบุรีรัมย์อยู่ซึ่งแมตช์หน้าเนี่ยก็จะได้ตัดแต้มบุรีรัมย์แล้วเพราะว่าจะโคจรมาพบกันนะครับซึ่งที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ไปตัวโค้ชเองก็ได้พูดถึงนักเตะที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็มีการเรื่องของติดโควิด -19 ด้วย ศูนย์หน้าตัวหลักที่ตัวเฮเบอร์ตี้เฟรนเดสเองลงไม่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวโค้ชแบนเองไม่ได้บอกว่าเป็นผู้เล่น key man ที่ทีมจะต้องยึดหลัก ส่วนตัวเองก็อยากให้นักเตะไทยลงเล่นเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแค่ว่าเฮเบอร์ตี้เป็นผู้เล่นที่ต้องส่งลงมาเพื่อไล่ล่าประตู และพอขาดไปก็เลยเกมก็เลยเปลี่ยนไปพอสมควร ต้องดูว่าเกมต่อไปเจอบุรีรัมย์เนี่ยจะ จัดทัพได้เต็ม full option เหมือนที่เคยเป็นหรือเปล่าเอเวอร์ตันกอนคาเวสรวมถึง ตัวเฮเบอร์ตี้เองนะครับแล้วก็วันนี้ที่เจ็บไปหนึ่งคนคือมาเนียลทอมเบียด้วยกองหลังนี่ยวบยาบนะครับส่วนสุพรรณทองสงเองก็มีจังหวะเหมือนกันนะครับซึ่งอีกหนึ่ง point สำคัญนะครับคือตำแหน่งวิงแบ็ก ฝั่งขวาแล้วก็ทราบเป็นอย่างดีว่าทิสตองโดยังเล่นได้อยู่ซึ่งทิสตองโดสมัยอยู่เมืองทองก็มีสถิติที่ดีไปถ่ายรูปมาที่สนามของบุรีรัมย์มาแล้วนะครับเป็นสตูดิโอในห้องแต่งตัวนะตอนหลังจบเกมซึ่งก็มีโดยด้วยซึ่งตอน นี้นะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายมีเพียงแค่ดาวรุ่งหนึ่งคนก็คือเจษฎากรขาวงามนะครับที่ตอนที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเหลือคนเดียวตัวโค้ชแปรก็บอกว่าเหลือคนเดียวจริงๆต้องใช้น้องไปก่อนซึ่งประสบการณ์น้องก็เล่นอยู่หนองบัวก็พอจะเป็นตัวหลักได้อยู่ในยุคของ ทางขึ้นจากลีก M150 แชมเปี้ยนชิพขึ้นมาแล้วก็ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกก็ได้ใช้อยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับทางฝั่งบุรีรัมย์ได้นะนั่นคือปัญหาหลักๆนะครับถามว่าอาถรรพ์หรือเปล่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าฟุตบอลลีกคัพในสัปดาห์ถัดไปนู้นเนี่ยที่แข่งขันในโอกาสต่อไปเนี่ยเจอขอนแก่นเล่นมากขอนแก่นแล้วเกิดดราม่าเหมือนเกมรีโวลีกไทยลีกในเลกแรกเลยฮะคือขอนแก่นกับ บียู เนี่ยเกมในเลกแรกแม่งดราม่าสุดๆในเรื่องของท้ายเกมจุดโทษ2ฝั่งมันจะเกิดอะไรแบบนี้อีกไหมแฟนๆที่ขอนแก่นน่าจะรอเฮฮาปาร์ตี้อยู่ที่ขอนแก่นอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเกมนั้นต่อไปลีกคัพเนี่ยอุปสรรคของ บียู จะมากน้อยขนาดไหนแต่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับณวันนั้นอาจจะได้ผู้เล่นชุดหลักกลับมานะครับขออีกสักข้อหนึ่งก่อนจะจากลากันไปครับพูดถึงเรื่องของตำแหน่งผู้เล่นเกมรุกหน่อยนะครับ ปกติแล้ว บียู ไม่เคยขาดผู้เล่นเกมรุกที่เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นตัวทำสกอร์นะครับจำได้แม่นๆคือดาแกนบอสโกวิชเป็นดาวซัลโวด้วยนะครับปีนั้นแล้วก็มีก่อนหน้ามีโจโจ้นะครับมี ผู้เล่นแนวรุกที่มากมากหน้าหลายตามาร่วมทีมถ้าเกิดพูดเป็น squad นักเตะต่างชาตินี่ก็ผิดกับเมืองทองเมืองทองนี่ดึงเบอร์9ใครมาก็เจ๊งหมดแต่พอเป็นทางฝั่ง บียู เนี่ยดึงใครมาเล่นก็ยิงได้ดียิงได้เยอะนะฮะแต่เฮเบอร์ตี้พอขาดเฮเบอร์ตี้ไปเนี่ยมันก็กลายเป็นดาบสองคมนะครับที่พอขาดไปแล้วทีมไม่มีใครเล่นแทนได้เจ้าทูชนะนันเองนะครับหรือว่าจะเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเจ็บศีรษะมาก็อาจจะทดแทนยังไม่ได้เต็มที่เต็มหน่วยเท่าไหร่นักนะครับส่วนที่ผ่านมาเลกแรกอย่างคาร์เตอร์ก็ตัดชนนี้ไปสักคนหนึ่งนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องดูมรสุมของ บียู ครับที่เจอกันในเห็นได้ชัดเลยนะฮะถ้าเกิดได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยเห็นได้ชัดว่าทรูแบงคอกเจอมรสุมอาถรรพ์พัดเข้ามาณเวลานี้พอดีแล้วโอกาสต่อไปพวกเขาจะแก้ไขกันได้หรือไม่เกมหน้าเกมต่อไปนะครับเจอกับบุรีรัมย์ก็จะเป็นคำตอบนั่นเองนะฮะนี่คือมาพูดคุยกันขำๆวันนี้ผมมาอุตส่าห์ใส่เสื้อทรูแบงคอกมาอีกแล้วเสกชัยให้ทีมเยือนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะไปสนามไหนก็ติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์ให้กับกล้าไปเรื่อยด้วยครับ สนามหน้าเจ้าบ้านแพ้อีกนี่คือกูควรจะเลิกดูบอลแล้ว <laughs> เจอกัน